ตอนนี้ก็อยู่ที่ dorm ของ KAIST นะคะ เข้าไปดูกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ เอ่อเวลาเขาส่งพัสดุหรือว่า food delivery เขาก็จะมาตรงนี้ ต้องแปะบัตร ต้องแปะบัตรเข้าไป
เย้ อุ่นแล้ว สวยงาม เย้ ได้ชมธรรมชาติด้วย
ก็จริงๆ จริงๆตรงนี้ก็จะเป็น trail ที่เดินข้างๆมอนั่นแหละเป็นแบบเอาไว้เดินออกกำลังกาย
อืม ดีมาก ดีนะ
นี่เป็น mini fridge เพราะว่าไม่อยาก
ดูสิมีดอกไม้ด้วย มาดูกัน อ่ะ อุ้ย เกือบต้องใส่ระวัง ภูเขาอะไรเราก็ไม่รู้ ซันบาร์ ใช่ กด ไปนี่ก็ธรรมดา kitchen โอเค ถ้างั้นก็ที่เอามาก็ไม่เสียเปล่าแน่นอน ได้ทำแน่นอนใช่ไหม
ใช่
แบ่งเพื่อนกินได้นะ
อืมถ้าอร่อย
<laughs> ไม่กล้าแบ่งเพราะว่าอร่อยใช่ไหม
ถ้าอร่อยไม่เป็นไร
อันนี้ห้องซักผ้า
อันนี้ก็คือ ให้ด้วย ก็คือเป็นเครื่องแลกเหรียญ
อันนี้ธรรมดา
ก็คือใส่แบงค์พันไปแล้วก็แล้วอันนี้ก็แตกแบงค์ก็คือ แบงค์หมื่นเป็นแบงค์พันอย่างนี้ เกาหลี
ห้าร้อยเองใช่ไหม เท่าไหร่อบทีหนึ่งเท่าไหร่ อันนี้ห้าร้อยสี่สิบห้านาทีอันนี้พันหนึ่งเก้าสิบนาที นี่พวกที่พวกที่ซื้อ
ถูกมาก
ผงซักฟอกอะไรพวกนี้นะ
ผ้าอบผ้าถูก
มีรีดผ้าด้วยไม่รีดไหม
ไม่มีก็ผ้า
ใช่ ใช่
ความดีงามคือตรงนี้มีจอ ให้ ให้ professor ดูจะไม่ไม่ต้องหันหรือว่าเวลา present
โอ้ดีเนาะ
แล้วก็ทุกโต๊ะมีปลั๊กของตัวเอง ก็คือเอาคอมมาเรียนเอา iPad มาเรียนก็ชาร์จชาร์จไปเรียนไปมีสายแลนทุกอันด้วย